เอาล่ะครับทุกคนฮะก็สวัสดีทุกคนกันในเย็นวันศุกร์ด้วยนะครับก็วันศุกร์ผมก็จะลงคลิปทุกวันนะเนาะ อันนี้ก็เราเนี่ยมาอยู่กันในเกม For Her นะครับทุกคนคือตัวละครเอกแล้วเนี่ยคือเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่แบบ มีนิสัยที่รักภรรยาแล้วก็รักลูกรักครอบครัวมากๆครับทุกคนคือแบบเวลาจะทำอะไรก็ต้องคิดถึงลูกครอบครัวตลอดเวลานะฮะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องในเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไป ก็ไม่รู้ว่าตัวละครเราที่เป็นตำรวจเนี่ยมันจะได้เจอกับอะไรนะฮะแต่คือดูจากไอ้ตรงหน้าตอนเริ่มแล้วเนี่ยเหมือนเป็นตัวละครเราใช่ปะอยู่หน้าหลุมศพผมไม่รู้ว่ามันฝังใครนะฮะ อันนี้ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวกดสตาร์ทเกมเลยนะครับทุกคน อันนี้เขาก็มีสอนเล่นพื้นฐานนะครับซึ่งผมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะจำได้ คือเหมือนตัวละครเราเนี่ยอยู่บนรถใช่ไหมครับโอเค เปิดมาตัวละครเราเหมือน ขับรถไปที่ไหนสักแห่งนะครับ น่าจะอยู่แถวแถวป่าอุทยานนะครับถ้าให้เดา <laughs> ชัวร์เลยเฮ้ยประเด็นคือกูนั่งมาคนเดียวด้วย เดี๋ยวนะ กดตัว E เพื่อตอบข้อความในโทรศัพท์นะฮะ เอ้ยเดวิดนี่แกหายหัวไปไหนวะ อ๋อขอโทษนะเอเวอรีนตอนนี้เนี่ยฉันติดงานมากเลยหัวหน้าฉันสั่งงานฉัน และฉันเนี่ยก็ไม่อยากจะผมก็ไม่อยากจะปลุกคุณอ๋อก็คือคนที่เราคุยด้วยก็คือน่าจะเป็นภรรยาเรานะฮะ คือเมียโทรมาบ่นว่าทำไมตัวละครเราอยู่ดีขับรถออกไป ก็คือเหมือนตัวเราแบบอยู่ดีเจ้าหน้าที่ตำรวจอะเพื่อนเราเรียกออกมาให้ทำงานเราก็ต้องรีบขับรถออกมานี่นายเนี่ยรู้ใช่ไหมว่าฉันเนี่ยเป็นห่วงนายแทบจะแย่อย่าทำแบบนั้นอีกโอเคไหม แล้วว่าแต่นายเนี่ยจะไปนานแค่ไหนถึงจะกลับมาบ้าน ก็ผมก็จะไปสัก2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวก็กลับมาแล้ว โอเคคุณเนี่ยควรไปนอนพักได้แล้วนะ โอเคก็ได้จ้ะนี่เธอเนี่ยทำให้ เราเนี่ยเป็นห่วงมากเลยนะ ทีหลังก็ปลุกฉันด้วยก่อนที่จะออกจากบ้าน โอเคเดี๋ยวผมจะทำผมสัญญาโอเคครับ เมื่อกี้เราก็คุยกับภรรยาเรานะครับผม ภรรยาเราเขา message มานะครับเหมือนเขาแบบเป็นห่วงเรา นะครับคือตำรวจเนี่ยเขาทำงานกันอย่างนี้จริงนะแบบสมมุติเรากำลังพักอยู่บ้านใช่ไหมแล้วแต่คือมันเกิดเหตุฉุกเฉินนะฮะอันนี้คือเราสามารถแบบถูกเรียกตัวออกไปเมื่อไหร่ก็ได้เลยนะฮะเพราะว่าเหตุฉุกเฉินเนี่ยมันเกิดเมื่อไหร่ก็ได้เนาะทุกคนอันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้นะฮะ อันนี้คือเหมือนตัวละครเราขับรถ ไร้จุดหมายมากเลยทุกคน อันนี้คือผมรู้สึกมันไร้จุดหมายมากเลยนะ ซึ่งผมก็ไม่สามารถบังคับรถได้ด้วยนะครับทุกคนอะไรอะเกิดอะไรขึ้น แย่แล้วฉันคิดว่าฉันควรที่จะหาที่หยุดรถเพื่อที่จะเติมน้ำมันนิดหน่อย โอเคคือเราขับมาได้สักพักแล้วรถเกิดน้ำมันหมดนะครับคุณผู้ดู ตรงข้างหน้าก็น่าจะเป็นที่เติมน้ำมันปะ ตอนนี้เนี่ยผมได้มาถึงที่ Greenwood Station โอเค ตรงนี้มันชื่อ Greenwood เห็นกูนึกว่านักบอล <laughs> แหม Greenwood นะฮะ โอเค ฉันเนี่ยต้องทำทุกอย่างให้มันรวดเร็วแล้วก็รีบไปจากที่นี่ให้ไวที่สุด โอเคครับทุกคน ถึงเวลาต้องออกมาเติมน้ำมันแล้วนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตัวละครเราเนี่ยถูกเรียกมาในเหตุอะไรนะฮะ คืออันนี้คือผมต้องเติมเองเลยป่ะหรือว่าเดินเข้าไปหาพนักงานก่อน ส่วนใหญ่ที่ต่างประเทศเขาจะให้เราเติมเองนะครับ โดยแบบเดินเข้าไปบอกพนักงานว่า เอ้ยผมขอเติมเฮ้ยอะไรอะอ๋อ คือตัวละครเราต้องเอาสายน้ำมันไปเสียบกับรถก่อนนะฮะ เอ้า ปกติมันจะต้องแบบเขาเรียกอะไรอะต้องเดินเข้าไปจ่ายตังค์ก่อนไม่ใช่เหรอ เออ คือที่ต่างประเทศมันเป็นงี้จริงนะครับ ก็คือแบบเติมน้ำมันก่อนหรือหลังแล้วก็แต่คือต้องเดินไปจ่ายเอง <laughs> เออ คือพนักงานเขาก็แบบรอรับตังค์นะครับตรงนั้น อ่ะมาครับ ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาแล้ว เฮ้ยมันจริงๆมันเป็นร้านอาหารนะครับทุกคน ฮัลโหลครับคุณพนักงาน ไม่ทราบว่ามีอะไรเหรอครับ ก็ผมเนี่ยจะมาจ่ายตังค่าปั๊มที่ผมเติมไปเมื่อกี้ มีอะไรอีกไหม ไม่มีแล้วแค่นั้นแหละ เออพวกเราเนี่ยก็ได้รับลูกค้าน้อยมากเลยนะในคืนนี้น่ะร้านเราขายไม่ค่อยดีเลย แล้วว่าแต่อะไรเนี่ยทำให้คุณมาที่นี่อย่างนั้นเหรอ เออก็ผมจะต้องมาสะสางเรื่องของผมนิดหน่อย โอเค ก็ขอให้เป็นคืนที่ดีสำหรับคุณแล้วกัน ฝันดีครับคืนนี้ นายก็เหมือนกันนะ โอเคครับ คือมันบอกว่าร้านมันไม่ค่อยมีใครเข้ามาใช้บริการเลยเหรอ แล้วไอ้นี่มันเป็นใครวะเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่มันไอ้ชายที่มันอยู่หน้าต้นเกมนี่หว่า เอ้ามันไม่ใช่ตัวเราครับ เออ นี่น่าเป็นชายที่อยู่ด้านหน้า เอ้ย นายมานี่หน่อย เอ้าอะไรวะ อยู่ดีแม่งเรียกกูเฉยเลย อะไรเพื่อน มีอะไร กูแค่เดินไปดูเนี่ย อะไรวะ นี่นายเนี่ย ใช่เดวิดฮิลหรือเปล่า What ใช่ครับ ผมเองแล้วว่าแต่คุณเป็นใครเหรอ ขอโทษนะเดวิด ฉันเนี่ยชื่ออาเธอร์เอง และฉันเนี่ยก็มาจากทำงานในแลบนะครับ แต่คือรอบนี้เนี่ยฉันแค่ออกมาภาคสนามอยู่ตามเมืองทั่วไปน่ะ What อันนี้มันเป็นเพื่อนร่วมงานเราเหรอทุกคนนะครับ หรือว่าแต่ลูกสาวของนายเนี่ยไม่ได้อยู่ที่รีเบคก้าฮิลอย่างนั้นเหรอ เออใช่เธออยู่ แล้วทำไมแกถึงรู้ล่ะ เออ นี่ฉันไม่ได้ทำให้แกกลัวนะ ขอโทษทีเดวิด อะไรวะทุกคน อยู่ดีไอ้นี่มันคุยเรื่องลูกสาวเรา อันนี้เหมือนจะเป็นเพื่อนร่วมงานเราหรือเปล่าครับทุกคน เออแล้วว่าแต่นายเนี่ยมาทำอะไรกลางดึกป่านนี้อะฮะเดวิด ก็ผมแค่นอนไม่หลับเฉยๆน่ะ <laughs> โอเค ฉันเข้าใจแล้วเออฮะ โอเคครับ แล้วคุณล่ะมาทำอะไรกลางดึกป่านนี้ เออฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันเนี่ยก็แค่ขับรถชมเมืองเล่นไปทั่วๆในคืนนี้น่ะ แล้วก็ฉันเนี่ยต้องการที่จะไปพบกับเพื่อนของฉันเพื่อที่จะ enjoy นะครับกับค่ำคืนที่หลังอ๋อหลังเรียนจบก็คือเหมือนจะแบบเหมือนมันจะขับรถไปหาเพื่อนมันนะครับไอ้นี่เออ โอเคผมว่าแค่นี้เราก็ไม่น่ามีอะไรต้องรู้กับมันแล้วเปล่า ก็แค่คนที่ผ่านทางมานะครับแล้วก็แบบเคยเห็นเรามันก็ไม่น่ามีอะไรหรือเปล่า เออเฮ้ยอะไรอะ เออฉันคิดว่าฉันเนี่ยควรที่จะไปขอเบอร์คุณอาเธอร์ก่อนที่ฉันจะออกไปอ้าว อะไรวะทุกคนอ๋อนี่เหรออ๋อคือมันทิ้งเบอร์โทรให้เรานะครับทำไมวะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ทำไมต้องมัน ทุกคน เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงมาจากหูผมได้ยินจากหูข้างขวาผมนะครับได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเฮ้อ อย่างเงี้ย ฮะมีผู้หญิงอยู่เหรอ ฮัลโหล ผมขอมาดูแถวนี้นะครับไม่มีเหรอ เฮ้ยเหมือนผู้หญิง ผมได้ยินเสียงผู้หญิงครับเมื่อกี้ เสียงมาจากด้านขวาผู้หญิงโดนจับอยู่เหรอไม่แน่ใจ เอาเป็นว่า เรารีบขึ้นรถไปกันต่อดีกว่า นะครับก่อนที่ทุกอย่างมันจะเลวร้ายไปมากกว่านี้นะครับ เฮ้ย มีคนข้อความมาครับทุกคน เหมือนเป็นชายปริศนาส่งข้อความมาหาเราฮัลโหล มันไม่ตอบอะไร เฮ้ยเอเวอรีนนี่ผมเนี่ยกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นะนี่ผมจะต้องไปแล้ว เฮ้ยเสียงใครมาเคาะกระจก อ้าว อ้าวไออาเธอร์มาได้ไงอยู่ดีมันมาเคาะกระจกเราเฉยเลยว่าไงเพื่อน เออ sorry นะเอ้ยกูจะพูดอังกฤษทำไม ขอโทษนะเดวิดนี่ฉันทำให้นายกลัวหรือเปล่า ก็อย่างไรก็ตามที่ฉันมาที่นี่เพราะว่านายลืมกระเป๋าตังค์ไว้น่ะเออฉันคิดว่านายต้องการมันนะ <laughs> เออขอบคุณมากนะอาเธอร์ฉันคิดว่าฉันต้องไปแล้วตอนนี้ เอ๊ะว่าแต่นายเนี่ยทำอะไรเหรอฉันเห็นนายพกพลั่วไปด้วยที่หลังรถ เหมือนนายกำลังทำบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่า เออใช่ๆก็รถของผมเนี่ยมันก็เพิ่งซื้อมาวันนี้แล้วผมก็ลืมของเอาไว้ในรถน่ะโอเค เคลียร์ครับทุกคนครับ คือเมื่อกี้มันมีเรื่องแปลกหลายเรื่องเลยนะทั้งแบบอยู่ดีมีเสียงผู้หญิง หายใจดังๆข้างๆหูแล้วก็ มีคนส่งข้อความปริศนามาหาเรานะครับทุกคนซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับตัวเราก็ไม่รู้ด้วยว่าใครเออตัวเราคิดว่าเป็นภรรยาโทรมา ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตัวละครเราเนี่ยพกพลั่วไว้ที่หลังรถทำไมเหมือนตัวละครเราต้องการที่จะไปทำอะไรสักอย่างหรือเปล่า ไปขุดดินเหรอไปขุดหลุมอะไรงี้เหรอไม่รู้นะฮะคือเกมแนวนี้มันชอบเล่นแบบมีคนอยู่หลังรถเรา เฮ้ยเหมือนตัวละครเราเลี้ยวเข้ามาในป่าแล้วอะเหมือนจะถึงแล้วว่าที่เราต้องมา ใช่เปล่าครับ เหมือนเราเลี้ยวเข้ามาแคบขึ้นเรื่อยๆนะครับ แหมตัวละครเรา ผมดูทรงและ ตัวละครเราน่าจะเป็นตำรวจแต่ ที่ออกมาจากบ้านกลางดึกไม่ใช่เพราะเจ้านายเรียกมาให้ปฏิบัติหน้าที่แต่ผมคิดว่าตัวละครเรามีอะไรบางอย่างต้องทำนะครับส่วนตัวเลยอันนี้ผมว่าณกรีนวูดณป่ากรีนวูดโอเควันที่13คิดว่าฉันจะต้องทำทุกอย่างให้มันจบไวๆและฉันก็ต้องรีบกลับไป ทำอะไรอะเพื่อนกูยังไม่รู้เลยว่ามึงมาทำอะไร อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ผมต้องเดินเข้าไปเหรอ แป๊บนึงนะ กด F เพื่อเปิดไฟฉายโอเคแป๊บนึงนะครับเมื่อกี้มันขึ้นข้อความอะไรผมอ่านไม่ทันนะครับ โอ้ยมีหมอกด้วย เฮ้ยกูนึกว่าเกม Silent Hill เหี้ยมีหมอกด้วยนะครับทุกคนโอ้ my god โหแม่งให้อารมณ์ Silent Hill มา ใครเคยเล่นเกม Silent Hill จะรู้นะครับเกมมันมีหมอก กูได้ยินเสียงสัตว์ป่าอยู่ข้างๆหูกูแล้วแม่งกรีดโคตรหลอนเลยสัตว์ป่าอะไรแม่งกรีดอย่างงี้วะ เฮ้ยเดี๋ยวกูมาจากทางไหนเนี่ยโอเคทางนี้ไปทางนี้ต่อ โอ้ my god ตอนนี้แม่งมืดมากเลย โอเคที่ตรงนี้แหละมันดูดีพอที่ฉันจะทำบางสิ่งบางอย่าง ผมได้ยินเสียงอะไรบางอย่างออกมาจากในป่าโอเคแต่ช่างมันผมจะขุดต่อไป อะไรวะ โอเคฉันคิดว่านี่มันลึกพอแล้ว เวลานี่แหละฉันควรที่จะเอาร่างไร้วิญญาณที่อยู่หลังรถของฉัน Holy Holy เลย What อันนี้คือตัวละครเรา มันฆ่าคนไว้เหรอ แล้วมันก็เอาแอบไว้หลังรถนะฮะ อันนี้คือเหมือนเกม Silent Hill เลยทุกคนที่แบบ ตัวละครเอกเรามันคิวภรรยาตัวเองนะฮะ ใช่ปะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าอุ้ย เหี้ยใครมาแอบดูกูวะหรือว่าตัวกูหลอนไปเอง ผมว่าตัวเราแม่งโรคจิตแล้วแหละแม่งเห็นทุกอย่างเป็นภาพหลอน แล้วก็แบบเสียงที่ได้ยินก็น่าจะหลอนเหมือนกัน นี่หรอ โอเคอันนี้เป็นร่างไร้วิญญาณของเรานะฮะที่เรา เสียงอะไร for Rebecca เพื่อ Rebecca What อะไรอ่ะเพื่อน โอเคหยิบศพขึ้นมาครับ เพื่อ Rebecca เหรอ แต่ผมไม่รู้ว่าตัวละครเราฆ่าทำไมนะ อ่ะเอามาโยนลง แล้วก็ขุดดินฝังนะครับทุกคนจังหวะนี้ แล้ววะ อ่ะ ตอนนี้เนี่ยก็เรียบร้อย เฮ้ย อะไรอ่ะ กดชิปเพื่อวิ่ง อ้าวทุกคน ถึงเวลาที่จะต้องออกไปจากที่นี่แล้ว เกมเขาบอกให้เรากดชิปเพื่อวิ่ง กูก็จะวิ่ง ถึงกูจะเป็นคนฆาตกรรมเองแต่กูก็กลัวเหมือนกัน <laughs> อะไรวะเนี่ย ประเด็นคือวิ่งเฮ้ย วิ่งหนีอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ใครวะ อะไรวะทุกคนคืออะไรอ่ะ ขอบคุณที่มาเล่นเกมของเรานะครับ อันนี้เป็นภาค demo ของเกมที่ชื่อว่า For Her โอ้ my god อันนี้ก็คือเป็นภาค demo นะฮะ ซึ่งผมคิดว่าเกมเนี่ยทำการเปิดเนื้อเรื่องมาได้ค่อนข้างที่จะแบบ ก็น่าสนใจอะแต่ก็ไม่น่าสนใจ เออ ไม่รู้นะครับผมว่ามันครึ่งๆกลางๆนะ เออ ก็คือตามพล็อตเรื่องเนี่ยเหมือนตัวละครเอกเรามันได้ทำการไปฆาตกรรมใครสักคนแล้วก็เหมือนหลังจากนั้นที่เราทำการฝังศพเรียบร้อยเนี่ยมันมีคนแอบสะกดรอยตามเรามาอีกที ซึ่ง ตัวละครผู้เล่นเราเนี่ยเอ้ยไม่ใช่คือไม่ใช่ตัวละครคือผู้เล่นอย่างผมเนี่ยแล้วก็ผู้เล่นคนอื่นที่เล่นเกมนี้เนี่ยก็น่าจะไม่รู้นะครับว่าเนื้อเรื่องที่แท้จริงมันคืออะไร เออคือมันต้องน่าจะต้องไปติดตามต่อในเกมตัวเต็มของเขานะฮะเอาละครับทุกคนถ้าสมมติใครชอบคลิปผมเนี่ยก็ฝากกดไลค์ผมกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด sub ให้ผมกันด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับก็ทุกคนครับช่วงนี้คือเขาเรียกอะไรเห็นผมดูสบายๆหน้ากล้องนะครับแต่ความจริง คือผมตอนนี้ตัวร้อนมากครับทุกคนประมาณ38มั้งเกือบ40นะฮะคือผมแบบเป็นไข้นะทุกคนผมรู้สึกไม่สบายจริงๆเออถ้าผมแบบไม่ได้ลงคลิปบ่อยหรือว่าแบบไม่ได้มา take action ช่อง YouTube ของผมเนี่ยอันนี้ผมขออภัยด้วยนะครับผมเออก็ไม่ได้เป็นหวัดอย่างเดียวเนาะก็ติดภารกิจหลายๆอย่างด้วยนะครับผมเออทุกคนอย่าเพิ่งแบบ unsub แล้วก็อย่าเพิ่งหนีไปไหนกันนะเอออันนี้ขออภัยทุกคนจริงๆนะครับผมโอเคทุกคนถ้าสมมติใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถ request มาได้เลยนะครับที่ด้านล่างคอมเมนต์นี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมกด sub ให้ผมกันด้วยนะทุกคนเช่นเคยนะฮะ โอเคทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย บ๊ายบายครับทุกคน